พี่ครับซื้อต้นไม้หน่อยครับ ครับ พี่ครับมะพร้าวต้นละเท่าไหร่พี่
150
150เหรอครับแล้ว ชะอมต้นละเท่าไหร่ครับพี่
120ครับ
120เหรอครับ เอางั้นผมเอา ชะอมมัดหนึ่งนะพี่ใส่ถุงให้ผมนะ
ได้ ใส่ถุง
แล้วก็ มะพร้าว20ต้นนะพี่ใส่ถุงเอาหนาๆเลยนะพี่สองก็สองชั้นก็ได้
ใส่ถุงนะ
ครับเดี๋ยวผมลดเลอะไงพี่เดี๋ยวมันเลอะ
ถุงดีฝ่า เฮ้ย จะหมดแล้วว่ะ ซื้อถุงดีกว่า
จะไปซื้อจริงดิ จะไปซื้อจริงดิ
เฮ้ย
จะไปไหนอะ
ไปซื้อถุงไง
จะไปซื้อจริงดิ
เออจริง
รู้ไหมว่าพลาสติกมันย่อยยากลูกค้าซื้อไปแป๊บเดียวก็ทิ้งแล้ว
รู้
ผลิต5 วิย่อย500 ปี
รู้ ถ้าไม่ให้ใช้ถุงอ่ะจะให้ใช้อะไร
ใส่กระบะรถไปไง
มันเปื้อนรถเขา
ใส่กระสอบ
มันเลอะมันเปื้อะ เอ้าไอ้พวกนี้ แม่งน่าเบื่อจริงๆเลยชอบโยนขยะใส่หน้าร้านเนี่ย
ไม่ใช่แค่หน้าร้านนายหรอก
จริงดิ
อยากเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
เปลี่ยนใจไม่ใช่ถุงพลาสติก
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ขยะไง รู้ไหมขยะส่วนใหญ่มาจากพวกพลาสติกและโฟม
รู้
มีเยอะมากเลยนะ
เออรู้
อยู่ทั่วทุกที่ด้วย
รู้
อืม
โอ้ย
เห็นยังอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะ
เนี่ย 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 เนี่ย
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
พลาสติกไง
ฮะ
ถุงพลาสติกไง
ฮะ
ขยะ
หมายถึงพลาสติกเหรอ
เองอ่ะ
อยากเปลี่ยนไหม อยาก ไป
ยิ่งใช้มากขยะพลาสติกก็ยิ่งมาก ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า พลาสติกได้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ถ้าอยากหยุดปัญหาต่างๆที่เกิดจากพลาสติก ก็ต้องเริ่มลงมือทำ มันอาจจะมองดูเป็นเรื่องใหญ่เกินตัว แต่ถ้าไม่เริ่มจากตัวเรา ก็คงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ รักโลก เลิกพลาสติก